ทำไมต้องบังคับให้รับไม่รับมีอันเป็นไป คนที่จะรับต้องมีเงินรับแล้วทำพิธีหมดเงินแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรดีขึ้นเลยทำพิธีหลายครั้ง ทุกครั้งหมดเงินไม่มีใครช่วยคนที่ได้เงินคือคนทำพิธีว่านยังคงยืนยันนะคะว่าสายานครูหมอจริงๆแล้วไม่ได้มาเพื่อบีบบังคับให้ลูกหลานต้องเดือดร้อนไม่ได้มาเพื่อให้ลูกหลานต้องทำอะไรเกินตัวเขาไม่ได้มาเพื่อเอาเป็นหนอใต้เพื่อให้ได้ดั่งใจเขาเพียงฝ่ายเดียวแน่นอนค่ะ อย่างที่ว่านบอกการรับใหญ่โตไม่ได้สำคัญเท่ากับการรับด้วยจิตรับด้วยความพอดีรับด้วยความพร้อมของร่างค่ะที่พูดมาก็ถูกนะคะคนที่ได้เงินก็คือคนที่ทำพิธีค่ะงั้นลองทบทวนย้อนกลับไปนะคะว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณต้องไปบังคับคุณเข้าไปหาใครใครเป็นคนทักใครเป็นคนบอกว่าคุณต้องรับถ้าไม่รับจะเป็นอันเป็นไปถ้ามาจากร่างทรงหรือการจากโดนหมอรู้ทักก็มีโอกาสได้มากเลยค่ะว่าอาจจะไม่ใช่ครูหมอเราจริงๆด้วยความไม่รู้ด้วยความที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ของเรานี่แหละค่ะทำให้เราหลงเชื่อและหวาดกลัวผิดๆทำให้เรายอมทำที่มันเกินกำลังทำจนเราอึดอัดเองในภายหลังโดยความที่เชื่อที่ไม่ถูกต้องทุกทางทำให้เราคาดหวังว่าทำแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจะต้องได้เงินมากมายมหาศาลแต่ความจริงมันไม่ใช่ไงคะความเชื่อต้องมีสติปัญญาต้องมีพิจารณาหลักการเหตุผลในหลักของความเป็นจริงประกอบด้วยเสมอนะคะถึงจะเป็นทางที่ดีที่จะทำให้ชีวิตเจอสิ่งดีๆค่ะโดยปกติแล้วค่ะการตั้งหิ้งมันสามารถตั้งหิ้งชั่วคราวได้ก่อนเพื่อเป็นการตกลงบอกกล่าวบอกลาว่าเนี่ยลูกหลานรับแล้วนะถ้าลูกมีจริงก็ขอให้มาบันดาลโชคบันดาลลาภมาเปิดทิศเปิดทางให้ลูกค้าง่ายขายของประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้มีเงินมากพอที่จะตั้งหิ้งใหญ่หรือประสบความสำเร็จมากพอที่จะมีเงินไปลงโรงครูได้ค่ะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับตามขั้นตอนนะไม่ใช่ทักว่ำว่ำว่ำบังคับเตี่ยวนั่นเตี่ยวนี่ไม่รู้ว่าครูหมอหรือพี่กันแน่ค่ะถ้าทำแบบนั้น ที่สำคัญการรับปากการบนบานใดๆก็ตามต้องบนในสมเหตุสมผลมีความชัดเจนนะคะไม่ใช่บนจนบีบคั้นตัวเองไม่ใช่บนโดยไม่แลหน้าไม่แลหลังบนเพียงกลัวไม่ได้บนเพียงหวังแค่ที่ได้จนไม่ได้เลว่าถ้าได้มาแล้วอ่ะมันเพียงพอต่อคำที่เรารับปากว่าจะแก้บนให้เขารู้ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหาของมนุษย์เช่นกันค่ะ เช่นถ้าหนูสอบได้หนูจะรับโรงครูถ้าหนูสอบได้หนูจะตั้งหิ้งให้เลย ลองคิดดูนะสอบได้ได้เงินเดือนเดือนละกี่บาทต้องเอามาใช้ภาคชีวิตมนุษย์เท่าไรค่าตั้งหิ้งกี่หมื่นค่าลงโรงครูกี่แสนถึงพอได้ขึ้นมาจริงๆ กลายเป็นว่าติดขัดในใจเงินมันไม่พอลำบากต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาด้วยความคาดหวังว่าเนี่ยได้ทำตามที่ครูหมอบอกแล้วเดี๋ยวครูหมอก็ช่วย อึดอัดติดขัดพอครูหมอจะสั้นหายไม่ทันทำไม่ได้กลายเป็นมานั่งโทษครูหมอก็มีเยอะนะคะ ทำภาคมนุษย์ให้ดีแล้วก็ใช้บารมีครูมาช่วยหนุนนำแค่เพียงบางสิ่งถ้าตีบนถ้าตีติดสัจจะ ก็ให้มันสมเหตุสมผลค่ะ ถ้าลูกสอบติดทำงานได้สักปี2ปีลูกจะเก็บเงินให้ได้มากพอ แล้วลูกก็จะตั้งหิ้งให้เมื่อไรก็เหมือนนั้นนะรอลูกน้อยและลูกจะไม่ลืม แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามทำงานเก็บเงิน แล้วก็เมื่อได้เงินมากพอก็ตั้งหิ้งแค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็จบครูหมอก็จะไม่ได้มาลงโทษลงทัณฑ์เราค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าบ่นเรื่องธุรกิจ ถ้าอีบ่นลงครูต้องรู้นะคะ ธุรกิจของเรามากสุดที่มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ มันพอแค่อีลงครูไหมจะเหลือกำไรมากพอแค่ที่มาจ่ายค่าลงครูเป็นแสนๆไหม ถ้าทำทั้งปีแล้ว กำไรได้มา100,000พอลงค่าโรงครูแล้วการเป็นอยู่ล่ะ การหักค่าใช้จ่ายการใช้ชีวิตล่ะ ซึ่งมันจะพอลงโรงครูไหมจะมาบีบตัวเองทีหลังไหมมีสติให้มากๆนะคะว่านยังคงเชื่อว่าหลายๆอย่างที่มันเกิด ไม่ใช่เพราะครูหมอค่ะ แต่เป็นเพราะเรามีสติไม่มากพอ คิดไม่ละเอียดไม่รอบคอบ เอาแต่เชื่อ เอาแต่กลัว เอาแต่ทำ พอเกิดปัญหาขึ้นมาถึงทำไม่ได้ แต่ไม่ได้รู้ตัวก็ดี หรือไม่อยากยอมรับก็ดี แต่มาโทษว่า ครูหมอทำครูหมอไม่ช่วยครูหมอลงโทษลงทัณฑ์ครูหมอบังคับ ยัง confirm นะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาครูหมอบังคับเราไม่ได้ค่ะ มีแต่เราเท่านั้นแหละแค่พูดที่อ้างที่โทษ ที่ยึดที่โยง ที่คาดหวังให้เขามาช่วยเหลือแบบผิดตีผิดทางค่ะ เชื่อได้ศรัทธาได้ บูชาได้ ปฏิบัติได้ แต่ต้องใช้สติและปัญญาให้มาก ใช้หลักการความสมดุลความเป็นไปได้สมเหตุสมผลภาคมนุษย์ด้วยนะคะ ฝากไว้ตรงนี้ ฝากไว้ให้คิดค่ะ